วัวตัวนี้กรีดเป็นแผลนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับที่น้ำเกลือลงไป จะดูยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่า
แผลมันติดอยู่ข้างล่างติดพื้น
แผลมันติดพื้น ไป ทำการล้างแผลนะครับ แล้วก็ ล้างน้ำเกลือ แล้วก็เบตาดินเช็ด แล้วก็พ่นยาม่วงครับ อันนี้อาการก็ใกล้หายแล้วครับ ทำมาหลายวันแล้ว ให้ความร่วมมือหน่อยลูก ครับ นะครับ ล้างให้แผลมันเหมือนเป็นแผลสดครับ มันจะดีแผลมันจะ
มันจะได้ไม่เน่า
มันจะไม่เน่าครับ มันฟื้นตัวเร็ว นี่ครับ ให้มันแดงเนี่ยมันแดงๆครับ
ดี
เหมือนเลือดซิบๆเลยครับ ดี มันเหมือนแผลสดนะครับ นะครับ ซื้อเป็นขวดใหญ่อย่างเงี้ยครับ ราคาไม่แพง สักทีก่อนไหม ดีกว่าเมื่อวานนะแผลนะ
อืม ก็ต้องโดนหนามปาล์มแน่
เออ
เนี่ยเนื้อมันเน่าหลุดหมดแล้วนะ
เออ อ๋อที่เธอเขี่ยๆออกมาแล้วนะ
อืม เออเนี่ยไม่เน่านะ
เออ
เจ็บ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 เออได้
เออ โดนหนามปาล์มแน่นี่ ชัวร์นั่นนะเป็นรอยบาดอยู่เลยนะ นั่นเป็นรอยบาดเลย ที่ขาเป็นรอยบาด ทุหนามปาล์มแน่เพราะหลัวนี่ ได้
เจ็บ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 